สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ ชีวิตเราจะเริ่มง่ายขึ้นแล้วเมื่อมีอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ โดย ในคลิปนี้เราจะพูดถึงนิยามของอนุพันธ์ นะครับบทนิยามของอนุพันธ์ ซึ่งบทนิยามของอนุพันธ์นะครับ เราจะนิยามจากลิมิต นะครับ โดยบทนิยามที่3นะครับกำหนดฟังก์ชัน y เท่ากับ f(x) ซึ่งมีโดเมนกับ range เป็น subset ของเซตของจำนวนจริง นะครับ บทนิยามนี้มี 2 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือถ้าลิมิตของ f ของ x บวก delta x ลบด้วย f(x) ส่วนด้วย delta x เมื่อ x เข้าใกล้เมื่อ delta x มีค่าเข้าใกล้0หาค่าได้ เราจะกล่าวว่า f ฟังก์ชัน f นะครับมีอนุพันธ์ ที่ x นะครับและเรียกลิมิต ค่าของลิมิตที่ได้นะครับ เรียกว่าค่าของอนุพันธ์ของ f ที่ x นะครับ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ f prime x หรือ f dash x นะครับ หรืออนุพันธ์อันดับ 1 ของ x นะครับ แต่ข้อที่2นะครับ แต่ข้อที่ 2 ก็คือถ้าลิมิตของ f x บวก delta x ลบด้วย f(x) หารด้วย delta x เมื่อ delta x มีค่าเข้าใกล้0หาค่าไม่ได้นะครับ เราก็จะกล่าวว่าฟังก์ชัน f นะครับ ไม่มีอนุพันธ์ที่ x นั่นเอง นะครับ ซึ่งมันจากบทนิยามที่ 1 นี้นะครับ มันก็มีหมายเหตุก็คือ เราจะเขียน f prime x เท่ากับลิมิตของ f x บวก delta x ลบด้วย f(x) ส่วนด้วย delta x เมื่อ delta x มีค่าเข้าใกล้0นะครับ เราจะเขียนแบบนี้นะครับ ก็ต่อเมื่อลิมิตมันหาค่าได้ นะครับ นอกจากนี้สัญลักษณ์ที่เราใช้นะครับ f prime x นะครับ เราใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ เรายังใช้สัญลักษณ์ตัวอื่นอีก ได้แก่ตัวนี้นะครับ dy แล้วก็ส่วนด้วย dx เราอ่านว่า dy by dx หรือถ้า y เท่ากับ fx เราก็อาจจะเขียนเป็น dfx by dx ก็ได้นะครับ ในบางกรณีเราอาจจะเขียนง่ายๆว่า y dash นะครับ หรือ y prime ก็ได้ นะครับ ข้อที่ 3 f prime a หรือ dy by dx เมื่อ x เท่ากับ a นะครับ ก็คืออนุพันธ์ของ f อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับ a นั่นเอง ก็คือเมื่อเราหาอนุพันธ์เสร็จนะครับ เราก็แทนค่า x ด้วย a ลงไป เพราะฉะนั้นเราจะได้อีกอันหนึ่งก็คือ f prime x นะครับ ก็คือลิมิตของ f a บวก delta x ลบด้วย fa หารด้วย delta x เมื่อ delta x เข้าใกล้0เมื่อลิมิตหาค่าได้ หรือมันก็คือ fx ลบด้วย fa หารด้วย x ลบ a เมื่อ x เข้าใกล้ a นั่นเอง นะครับ ซึ่งตัวนี้สะดวกสังเกตว่าตัวนี้ลดทอนรูปแล้วจะสะดวกขึ้น ในบางกรณีที่เราใช้หา นะครับใน ที่เหมือนเราคุยกันครั้งที่แล้วนะครับ delta x เนี่ย delta x มันเขียนแล้วมันค่อนข้างยุ่งยากในบางกรณีในบางตำราในบางเล่มเขาก็จะแทน delta x ด้วย h ซึ่งก็คือความหมายเดียวกันนั่นก็คือ f prime x นะครับ f prime x นะครับก็คือลิมิตของ f x บวก h ลบด้วย f x หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0แล้วก็ลิมิตแล้วก็ f prime a นะครับก็คือลิมิตของ fa บวก h ลบด้วย fa หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นั่นเอง นะครับ เรามาดูตัวอย่าง สัก 2-3 ข้อก็แล้วกันนะครับ ตัวอย่างที่ 1กำหนดฟังก์ชัน y เท่ากับ f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ x บวก2โดยอาศัยนิยาม ของอนุพันธ์นะครับให้หา f prime x แล้วก็ f prime 2เรา หา f prime x ก่อนนะครับได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยแทนค่า x ด้วย2ลงไปf prime x ก็คือลิมิต ของอะไรครับของ f x บวก h ลบด้วย f x หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0คำนวณแยกก็แล้วกันนะครับ คำนวณแยกก็แล้วกันนะครับก็คือ เราจะได้ f x บวก h ก็คือ x บวก h ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ x บวก h แล้วก็บวก2ก็จะออกมาเป็น x กำลัง2บวก 2xh บวก h กำลัง2ลบด้วย x ลบด้วย h แล้วก็บวกกับ2ไม่มีอะไรรวมกันได้นะครับก็จะเป็นลิมิตของ x กำลัง2บวก 2xh บวก h กำลัง2ลบ x ลบ h บวก2แล้วก็ลบด้วย fx ก็แทน ลงมาเอาลบกระจายเข้าไปเลยนะครับก็เป็น x ลบ x กำลัง2บวก x แล้วก็ลบ2แล้วก็ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย h ตัวหนึ่งเมื่อ h มีค่าเข้าใกล้0ตัวไหนตัดทอนกันได้ก็ตัดนะครับก็จะมี x กำลัง2กับลบ x กำลัง2ตัดได้มีลบ x กับบวก x ตัดได้มีบวก2กับลบ2ตัดกันได้ก็จะเหลือ ลิมิต เมื่อ h เข้าใกล้0นะครับตัวเศษก็จะเหลือ 2xh บวก h กำลัง2แล้วก็ลบออก h ส่วนด้วย h ดึง h ออกมาตัดกับ h ข้างล่างก็จะเป็นลิมิตของ 2x บวก h เมื่อ h เข้าใกล้0 take limit เข้าไปก็จะได้ h เป็น0ก็จะได้ f prime x ก็จะมีค่าเท่ากับ 2x นั่นเองดังนั้น f prime 2ขอโทษครับตัวนี้ต้องมีอะไรด้วย มีลบ1ด้วยเนาะมีลบ1ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 2x ลบ1ก็จะได้ว่า f prime x f prime 2ก็แทน x 2ไปก็เป็น2คูณ2ลบออก1ก็เป็น3นั่นเอง ตัวอย่างที่2นะครับกำหนดฟังก์ชัน y เท่ากับ f(x) เท่ากับ square root 2บวก x โดยอาศัยนิยามของอนุพันธ์เหมือนเดิมนะครับให้หา f prime x กับ f prime 2เราก็หา f prime x ก่อน f prime x ก็คือลิมิตของ f(x) บวก h ลบด้วย f(x) แล้วก็ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0ก็แทนลงไปครับเป็นลิมิตของ f(x) บวก h ก็จะเป็น square root 2บวก x บวก h แล้วก็ลบด้วย f(x) ก็คือ square root 2บวก x ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 คูณด้วยสังยุค ของข้างบนนะครับคูณในใจก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นผลต่างกำลัง2เครื่องหมายกรณก็จะหายไปเป็น2บวก x บวก h ลบ2ลบ x ส่วนด้วย h แล้วก็คูณสังยุคของมันก็คือ square root 2บวก x บวก h แล้วก็บวกด้วย square root 2บวก x เมื่อ h เข้าใกล้0ข้างบน2กับลบ2ตัด x กับลบ x ตัดแล้วก็บวก h กับ h ข้างล่างก็ตัดกันได้ ก็จะเหลือเฉพาะ1ส่วนตัวข้างล่างแล้วก็แทน h เป็น0ลงไปก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน h เป็น0ใช่ไหมครับก็เหลือ root 2บวก x บวกกับ root 2บวก x ก็จะเป็น1ส่วน2 root 2บวก x F prime x ก็คือ1ส่วน2 root 2บวก x เพราะฉะนั้น f prime 2ก็จะเป็น1ส่วน2 root 2บวก2 2บวก2เป็น4 root 2 root 4ได้2คูณ2เป็น4ก็เป็นเศษ1ส่วน4นั่นเอง ตัวอย่างที่3นะครับโดยสมบัตินะครับที่ว่าลิมิตของ sin เซตาส่วนเซตาเมื่อเซตาเข้าใกล้0นะครับมีค่าเท่ากับ1แล้วก็ลิมิตของ cos เซตาลบ1ส่วนด้วยเซตาเมื่อเซตาเข้าใกล้0นะครับมีค่าเท่ากับ0เมื่อเซตาเป็นจำนวนจริงใดๆกำหนดฟังก์ชัน y เท่ากับ sin x โดยอาศัยนิยามของอนุพันธ์นะครับให้หา dy by dx แล้วก็ dy by dx เมื่อ x เป็นพายส่วน3เราก็จะหา dy by dx ก่อน dy by dx ก็คืออะไรครับเรามอง f ตัวนี้เป็น f y ตัวนี้นะครับเป็น fx เนาะ เราก็จะได้ว่ามันก็คือลิมิตของ f x บวก h ลบด้วย f x ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0ก็จะเป็นลิมิตของ f x ก็คือ sin x เพราะฉะนั้น fx บวก h ก็คือ sin ของ x บวก h ลบด้วย sin x แล้วก็ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0 sin x บวก h ก็คือ sin cos บวก cos sin เนาะก็จะเป็น sin x cos h บวก sin x cos sin sin cos บวก cos sin ก็เป็น cos x คูณกับ sin h แล้วก็ลบด้วย sin x ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย h 1ตัว ก็จะเป็น โยงให้มันเข้ากับสมบัติที่ได้มาก็คือ cos เซตาลบ1แสดงว่าน่าจะต้องดึง cos เซตาลบ1ส่วนเซตาก็น่าจะต้องดึง sin x ออกก็แล้วกันนี่ ดูพจน์นี้ ดึง sin x ออก นะครับดึง sin x ออกก็จะเป็น ลิมิต ดึง sin x ออกก็เป็น sin x คูณกับ cos h แล้วก็ลบ1แล้วก็บวกกับ cos x คูณกับ sin h ทั้งหมดนี้ ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 แยก h ออกใช่ไหมครับแยก h มาเป็นส่วนของก้อนนี้กับเป็นส่วนของก้อนนี้แล้วเรามีลิมิตของ f คูณกับ g ใช่ไหมครับเราก็แยกหาเป็นลิมิตของ f คูณกับลิมิตของ g ได้ เราก็จะแยกทีละก้อนเลยนะครับ ก็จะเป็นลิมิตของ sin x คูณกับ cos h ลบ1ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 บวกกับลิมิตของ cos x คูณกับ sin h ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 แล้วก็จับคู่ตามสมบัติที่เขาให้มาก็คือลิมิตของ cos h ลบ1ส่วน h คู่นี้กับลิมิตของ sin h ส่วนด้วย h คู่นี้ นะครับก็จะเป็น ลิมิต ของ sin x เมื่อ h เข้าใกล้ 0 คูณกับ ลิมิตของ cos h ลบ1ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 บวกกับ ลิมิตของ cos x เมื่อ x เข้าใกล้ 0 คูณกับ ลิมิตของ sin h ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ 0เบียดนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะได้ว่าโดยสมบัติของมัน ลิมิตของ cos h ลบ1เห็นไหมครับลิมิตของ cos h ลบ1ส่วนด้วย h ก็เป็น 0 เพราะฉะนั้น ก้อนนี้ของเราก็เป็น 0 แล้วก็ลิมิตของ sin h ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 ใช่ไหมครับก็คือก้อนนี้เป็น1ดังนั้นก้อนนี้เราก็จะได้ออกมาเป็น 1 แสดงว่าก้อนข้างหน้านี้ทั้งหมดก็เป็น 0 ถูกไหมครับก้อนข้างหลังนี้ก็เหลือแค่ลิมิตของ cos x เมื่อ x เข้าใกล้โทษเมื่อ h เข้าใกล้ 0ไม่มี h ให้แทนใช่ไหมครับไม่มี h ให้แทนก็จะได้ว่าลิมิตของ cos x เมื่อ h เข้าใกล้ 0 ก็คืออะไรนั่นเองครับ ก็คือ cos x นั่นเอง เพราะฉะนั้น dy by dx เมื่อ x เท่ากับ พายส่วน 3 ก็คืออะไรครับ ก็คือ cos พายส่วน 3นั่นเองซึ่ง cos พายส่วน 3 ก็เป็นเท่าไหร่ครับ1ส่วน 2 ตัวอย่างที่ 4 นะคะกำหนด f(x) เท่ากับ x กำลัง2บวก1เมื่อ x น้อยกว่า 1 กับ 2x เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ให้หา f prime 1งั้นข้อนี้เราอาจจะไม่ต้องหา f prime x นะครับ เราไปดูข้อที่ 3 ใต้นิยามนะครับเขาบอกว่า f prime a เมื่อ f prime a หรืออนุพันธ์ของ f ที่ a นะครับ ก็ลิมิตของ f(x) ลบ fa หารด้วย x ลบ a x เข้าใกล้ a นั่นเอง เพราะฉะนั้นแต่นี้มันมี 2 ส่วนเมื่อ x เข้าใกล้ a a เป็น 1 ใช่ไหมครับ มันมี 2 ส่วนเราก็จะแยกเป็นลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา งั้นเราก็จะ จากเนาะที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็คือจาก f prime a คือ ลิมิตของ f(x) ลบด้วย fa ส่วนด้วย x ลบ a เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a เราก็จะได้ว่า f prime 1 ก็คือลิมิตของ f x ลบ f 1 ส่วนด้วย x ลบ 1 เมื่อ x เข้าใกล้ 1 เราก็จะแยกพิจารณาเป็นลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา พิจารณาลิมิตของ f x ลบ f 1 ส่วนด้วย x ลบ 1 เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางซ้ายก่อนก็แล้วกันทางซ้ายก็คือข้างบนเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลิมิตของ f(x) f(x) ก็คือ x กำลัง2ลบ1บวก1นะครับ ลบด้วย f 1ก็จะเป็น1กำลัง2บวกกับ1ส่วนด้วย x ลบ1เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางซ้าย ก็จะเป็นข้างบน1กำลัง2เป็น1บวกกับ1เป็น2 1ลบ2ก็เป็นลบ1ก็จะเป็นลิมิตของ x กำลัง2ลบ1ส่วนด้วย x ลบ1เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางซ้าย ข้างบนเป็นผลต่างของกำลัง2เนาะ x ลบ1กับ x บวก1ตัด x ลบ1ไปเมื่อ x มันไม่ใช่1เราก็จะได้ว่ามันก็คือลิมิตของ x บวก1เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางซ้ายแทนค่าได้แล้วก็ตอบ2แล้วเราก็พิจารณาลิมิตทางขวาใช่ไหมครับก็คือลิมิตของ f(x) ลบด้วย fa ส่วนด้วย x ลบ a แทน a เลยลืมแทน a ด้วย 1 นะครับก็เป็น 1 ส่วนด้วย x ลบ1เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางขวา 1 ทางขวาก็คือข้างล่างใช่ไหมครับข้างล่างก็คือ 2x เพราะฉะนั้น f(x) เป็น 2x ก็จะได้เป็นลิมิต ของ 2x ลบด้วย f1 ก็เป็น 2 แล้วก็ส่วนด้วย x ลบ 1 เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางขวา ดึง 2 ออกก็จะเป็นลิมิตของ 2 คูณกับ x ลบ 1 แล้วก็ส่วนด้วย x ลบ 1 เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางขวา ก็สามารถตัด x ลบ 1 ได้นั้นก็จะเหลือลิมิตของ 2 เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางขวา ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 2 ใช่ไหมครับ เราก็จะพบว่า ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวามันเป็นไงกันครับ ลิมิตของ f(x) ลบด้วย f 1 หารด้วย x ลบ 1 เมื่อ x เข้าใกล้ 1นะครับลิมิตซ้ายกับลิมิตขวามันเท่ากัน ทางขวามันเท่ากับลิมิตของ f(x) ลบด้วย f 1 ส่วนด้วย x ลบ 1 เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางซ้ายมีค่าเท่ากับ 2 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าลิมิตของ f(x) ลบ f 1 หารด้วย x ลบ 1 เมื่อ x เข้าใกล้ 1 มีค่าเท่ากับ 2 ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็คืออะไรครับ ตัวนี้ก็คือ f prime 1 นั่นเอง นะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับในคลิปนี้นะครับ แบบฝึกหัด ที่2นะครับแบบฝึกหัดที่ 2 ที่อัปโหลดไปให้ใน Classroom นะครับ ก็เรียนสามารถทยอยทำได้เลยนะครับ แล้วก็ เนื่องจาก เอกสารนะครับยังไม่ได้นะครับ เนื่องจากเอกสารยังไม่ได้ครูได้ส่งสำเนาไปแล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะเราก็เอกสารยังไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก็พวกเราก็เขียนไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้ปัญหากันทีหลัง นะครับ หรือถ้าเอกสารได้แล้วยังไงเดี๋ยวครูแจ้งใน Classroom อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ